ก็สวัสดีตอนเช้าๆเด้อจ้า
สวัสดีครับ
จ้าพ้อกันอยู่ในป่าคือเก่าเนาะมื้อนี้เฮาก็มาหารอเบิ่งเห็ดตะไคร้จ้าบ่รู้ว่าจะมีบ่มีเมื่อวานนี่ออกห่างเนาะอายเนาะ
แม่น
จ้า
ห่างบ่คือเขาเจ้ามาเอากวนเฮา
ก็บ่รู้คือกันจังได๋ก็ไปตามรุ่นตามชมเด้อจ้าพ้อกันมื้อนี้เช้าของวันที่แปดกันยายนสองห้าหกเจ็ดจ้าพิกัดเก่าพิกัดเดิมของเฮาเนาะ จ้าไปกันเลย
แล้วกตัญญูนะครับผม
จ้า ไปกันเลยอ้ายอ่ะ
ล้มคือปวดคือพอล้มอย่างไรนี่
ลมก็ยังฝนจะตกแต่เหมือนมีพายุ เป็นเห็ดตะไคร้ดอกแรกแห้งมาของเฮาจ้า
นะ
อืมเนาะอ้ายงามอยู่เด้เนาะ
งาม แม่น
ไปกันต่อเลยเนาะจ้า
เดี๋ยวเราจะเนี่ยนี่
เห็ดตะไคร้จ้า ไม่เห็นกันเลย ไปแล้วบ่ ตะไคร้อีกดอกนึงจ้ะ
เนาะ เดี๋ยวกันเนาะ
เริ่มแห้งเริ่มแตกแล้วเนาะฝน ฝนบ่มีฝนทิ้งช่วง
นี่
เอาจีหน่อย
เอาอยู่
เอาไว้ก่อนก็ได้ จ้ะ โอ้ดอกงามๆจ้ะ
มาอยู่
ดอกตุ่มๆแม่นเนาะอ้าย
มาบ่เห็นเพิ่น ดันดินลงนะ นะ
ลมเด้อจ้ะมื้อนี้ ต้องเป็นแต่ฝนตกแท้บุนี่เนาะอ้ายพายุเข้าบ่วะ
จังหวะ
นะ
มึงอยู่ล่ะ อืมเห็นไหม
ตุ่มนี่
โอ้
กำลังงามจ้ะ
ตุ่มงามๆครับผม
ดอกบานได้จ้ะอีกดอกนึง
อืมงามๆเลย โอ้
โอ้ย
กันดอกได้ ไปแล้วเนี่ย
มุนแลนมา อ๋ออีกตุ่มนึงเด้อจ้ะอีกตุ่มนึงเด้อจ้ะ
ข้าวอย่างนี้
อีกตุ่มนึงจ้ะ เห็ดตะไคร้
ดอกหน้าดอกบานดอกนึงครับผม
อืมตุ่มนี้เนาะ งามๆเลยจ้ะ
เนาะ รุ่นนี้แล้วก็ดีเนาะ
แม่น
แข็งเป๊กเลย
จ้ะ เป็นดอกบานเด้อจ้ะ
เท่าบ่เท่า
บ่เฒ่าดอก
อ้อย
แข็งอยู่เหลียวเบิ่ง ฝนบ่ถึกเด้เนาะ
แมน งามครับผม มันแง่นี่เนาะ
สามดอกบานจ้า ตะไคร้อู้แมงกีกือ
สามดอกครับผม ตุ่ม
บังบัง
ตุ่มนึงครับผม
ตะไคร้อีกดอกนึงจ้ะ
อันนี้ก็ว่ามันมากับบกกันละ
เขียวคือกันเนาะ
เขียวคือกัน
ตะไคร้เด้อจ้ะ ไข่เขียวจ้ะ ดอกงามมีดอกดอกนี่ก็ได้
เริ่มบอกว่านี่ให้เขียวนี้
ออกข้างๆเหรอไอ้
ไข่เขียวจุ้มอีกดอกนึงครับผม
พูนอีกสองจุ่มแล้วจ้ะ ดึบกระดึบกระดึบ เดี๋ยวไปเอาเลย
งามครับผม
ใส่อีก
ที่ดอกบานดอกจูม
เอาจุ่มก้อนก็ได้
นี่
นี่
โอ้ยอยู่กลางกว่างนี่ งามครับผม หนึ่งวันหนึ่งคืน
จ้าก็บ่รู้คือกันนะบินนี่นะ ตะไคร้เขียวอีกดอกนึงจ้ะ
ใกล้กันก็ไม่เห็นเนาะ
เม็ดไข่เขียวขาวเขียวย่อขนาดลง เหลือดอกน้อยๆจ้ะ
แต่ว่าแน่นๆดีเนี่ย
แข็งดีเนาะ
แข็งดี อืมกระดอก
ตุ่มงาม
มันกีนั่นนะ งามครับผม สองดอกบานครับผม ดอกบานไข่เขียวครับผม
ดอกนี้ก็งามเนาะไอ้
อ่ะนะครับผม ดอกงามเลย
ดอกงามๆเลยจ้ะ
งามดอกบานสองดอกครับผม เนาะ โอ้ เนาะ งามครับผม
ตะไคร้เขียวดอกนี้ยางงามเลยจ้ะ
อืมพุ่นยังขา
แข็งๆเลยเนาะไอ้
แมนโอ้ดอกนาดีเว้ย บอก
ขาเบิ่งขาด้วยนะ ดอกงามๆเด้อจ้ะ เห็นไหมนะ
เฮ็ดแค่จัง
เฮ็ดหน้าเขียวเห็นไหมนะพอเก็บมาเมื่อกี้ อีกตุ่มนึงเด้อจ้ะ เห็ดตะไคร้เขียวไข่ขาวหลังเขียว
อืม
ตะไคร้งามๆอีกจ้ะ สองดอกบานกับอีกจีหน่อยนะจ้ะ
อีกตัวนี้อยู่นี่ อ๋อครับผมสามดอก อืม
ดอกงามๆจ้ะดอกนี้ ตุ่มๆเนาะไอ้
งามดี
อีกตุ่มหนึงจ้ะเห็ดตะไคร้
โอ้ย หลายมือกัน
ยังมันใหญ่ลื่นเก่าเนาะ
เนี่ย
แต่ก็ไข่ดอกดอกซ้ำนี่ งามอยู่ไอ้ โอ้ยอีกตุ่มหนึ่งจ้ะ อืม ดอกนี้ก็งามจ้ะ ตะไคร้ ดอกงามอีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะเห็ดตะไคร้ ดอกนี้จ้ะ
อืม
ยางงามเลย ปาด
อืม
นะ เห็ดกอแดงเด้อจ้ะ นี่ไหนไอ้
อืม
สองตัวสามตัว
สอง อืม
ดอกนึงอยู่พี่จ้ะ นี่อีกบ่ล่ะ
อืม
ก็ไปหาเห็ดเดี๋ยวก็หาแมงกินกือหน่อย
อืม สองดอกครับผมงามเลย
หาแจ้งแล้วเด้อจ้ะ โอ้เมื่อแค่ที่ปีนขึ้นมาได้ ไปกันต่อเลยเนาะจ้ะ ตะไคร้เด้อจ้ะ โอ้งามๆอีกดอกนึงจ้ะ ดอกนี้เพิ่นขึ้น
มือสภาพเป็นไงดี ดันมาเลย
ดันขึ้นมาได้ยังไงวะ
สองดอกมันได้นะ
สองดอกไว้ งามๆจ้ะ
อ๋อ อืม
เห็ดบ่ถือฝนเนาะก็เลยเป็นแน่
มันอยากแตกกันเนาะ
จ้าแม่นจีหน่อยมันได้อายเอาอยู่บ่เนาะ
อืมมันกินหน่อยเลย
เป็นแบบใดคือเป็นจั่งซั่น
แมงกินเอาไว้กินแล้ว
เห็ดตะไคร้อีกดอกนึงจ้ะ อาจจะเป็นดอกสุดท้ายเนาะอาจจะออกเมื่อละ
มันก็ห่างๆเนาะเห็ดก็ได้
โอ้งาม จ้า แม่นอยู่ ถึงว่าจะออกเมื่อแล้วก็ยังพอเนาะ
ดอกขาวๆงามๆเลยพี่น้อง
จ้า อันจีหน่อยเพิ่น บ่เห็นดอก
ว่าจะออกเมื่อเนาะเดี๋ยวพ่อ
แทงยางแทงแทงยางออกแทงพ่อบ่
งามครับผม
เอาเบิ่งผลงานการเก็บเห็ดของเฮาสองคนมื้อนี้จ้า ยอดเห็ดที่ใดที่มาเนาะไอ้ เบิ่งกระตาดิบ เห็นมื้อนี้ก็มีแต่ดอกงามๆอยู่จ้ะดอกแข็งๆเนาะไอ้
แมน
เห็ดตะไคร้ก็เริ่มออกห่างแต่ว่าเฮาก็ยังพอได้อยู่ เพราะว่าเฮารู้จักหม่องที่มันออกเนาะจ้ะ
ก็พอได้พอเก็บอยู่ครับผมพอได้มาเลี้ยมอยู่
จ้า แม่นอยู่ คลิปนี้ก็มีความหมายคือเก่าเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ นี่ งามๆครับผม
ยุ่งก็หลายหลาย
ได้หรอก
จ้าแม่นอยู่
เกือบเกือบเกือบอยู่เกือบเต็มตาอยู่
เกือบเต็มตาอยู่ดอกมันก็ประมาณจะ สองสามโลเนี่ยแหละ
เห็ดแกงเห็ดดินก็ได้หน่อยนึงเนาะ
จ้าแม่นไป
แกงกินสวยละ